เดี๋ยวผมว่ามันเหนื่อยแล้ว
บ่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 ได้กินดอกครับ
นะ
อยู่ตามตอบ่ได้ดอก
อุ้ยอุ้ยนายานายานายา ก็สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องคนบ้าเย่อ fishing นะครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้ออกหมายนะครับเป็นหมาย หมายธรรมชาตินะครับก็พอดีมี เป็นบ่อครับบ่อบ่อแต่เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็พอดีมี สมาชิกครับมีน้ามาด้วยอีกคนนึงนะครับก็ กำลังทำเหยื่ออยู่ข้างหลังนะครับกำลังปั้นเบ็ดอยู่เพิ่งมาถึงนะครับก็กำลังปั้นเบ็ด ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงมั่ง รอบๆ ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับวันนี้แดดร้อนครับ วันนี้แดดร้อน นี่ครับมากันนะยอดปกติก็ไปด้วยกันประจำนะครับแต่พอดีช่วงนี้ติดภารกิจเหมือนกัน นะเขาก็ทำงานที่บ้านก็เลยไม่มีโอกาสวันนี้ก็มีโอกาสได้มาด้วยกัน ก็มาดูครับหมายบรรยากาศหมายก็จะเป็น เป็นบ่อนะครับเป็นบ่อบ่อเขาเขาขุดทรายนะครับ ก็ถ้าใครอยู่แถวพนัสนิคมก็น่าจะรู้นะครับว่าบ่อตรงนี้อยู่ตรงไหน ครับผมก็เป็นบ่อขุดทราย บ่อล้างทรายบ่อขุดทรายครับแถวนี้เขาจะขุดขุดหน้าดินหมดเลย ให้ดูครับรอบๆจะเป็นป่ายูคานะครับ ก็เนี่ยครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่นักตกปลาของเรา ไม่ค่อยชอบนะครับคือ ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบครับอย่าทำเป็นนิสัยเลยดีกว่าครับก็คือนี่ครับ เนี่ยครับมันจะอย่างเงี้ยครับแล้ว พอไปตรงไหนเจอตรงนั้นครับก็ไม่ใช่คนอื่นแล้วครับก็คือ นักตกปลาของเรานี่แหละ เพราะไม่มีใครคนอื่นมานั่งกิน อะไรแล้วทิ้งไว้เอาขยะมาแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับคือผมผม ตอนนี้ก็คือซีเรียสหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ต่อไปเห็นข่าวไหมครับได้ยินข่าวกันแบบ เกี่ยวกับนักตกปลาทำขยะตรงนู้นตรงนี้ครับนั่นนะครับก็คือสิ่งที่เรา ต้องการให้มันหมดไปครับเพราะขยะตรงนั้นมัน ทำลายสภาพแวดล้อมครับ แล้วพอไปเจออย่างเงี้ย ถ้า บ่อไหนที่แบบมีเจ้าของที่เขาปล่อยให้เฉยๆให้ปล่อยไว้แบบ ไม่ต้องไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราไปทำอย่างนั้นบางทีเจ้าของบ่อเขาก็เห็นสกปรกเขาก็มาปิดบ่อ เราก็จะไม่มีที่ตกปลากันครับก็ฝากเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็ ก็ฝากเรื่องเนี่ยแหละครับขยะด้วยนะครับ ก็ ส่วนจุดนี้ก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้อีกทีหนึ่งครับก็ถ้าถ้า ตอนจะกลับนะครับก็เดี๋ยวเคลียร์ให้อีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ไปตรงไหนก็ ขอให้เก็บของเราก็พอครับเก็บที่เรากลับ เอาไปเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นก็ จุดนั้นมันก็จะไม่มีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปเท่าไหร่แล้วทิ้งไว้เท่านั้นก็ก็ก็หมดเหมือนกันครับมันก็ เดี๋ยวมันก็จะหมดไปเองคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าขยะมันกว่าจะย่อยสลายนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะ ได้ปลากันหรือเปล่านะครับวันนี้ก็วันนี้จะมีเสียงดังนะครับเพราะว่าเครื่องสูบน้ำเขาจะเปิดตลอด ก็ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ก็ใช้ระยะสี่ห้านะครับเป็นไม้ตายเหมือนเดิมนะครับ เป็นไม้ตายระยะสี่ห้าบ่อค่อนข้างลึกนะครับเป็นชันลงไปโอเคครับวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับผม เหยื่อผมเองปั่น ขนมปังลำเหมือนเดิม ขนมปังลำ นี่เหยื่อของน้าเขาก็จะเป็น ขนมปังลำไข่เขียว ก็ประมาณนั้นก็ดูครับว่าวันนี้ จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า ยึบโอ้ยไม่โดนดูอ้าวนู่นนะกิ่งไม้โดนแล้วครับ โดนโดนแล้วครับกิ่งไม้ โอ้ยจะไหนจะโดนใหญ่
โน่มันลง
เนี่ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โดนแล้วครับตัว ตัวที่สอง เอากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวเขาไม่นับแต้มให้ผม ครับผมตัวที่สอง สวยสวยสวยโย โดนโดน
เอาเอาเห็นเห็น
เห็นปะ
เห็น
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
จะปล่อยมันไปไกลเลยดิ
มันนั่นได้อยู่เดี๋ยว มันดึงมาได้อยู่
โอ้แท้
ฮะ
โอกาส
เนี่ยมันถ้าถ้ามันมี ไปแล้วครับไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบโอ้ไปอีกแล้ว มันมันนี่มันมันไปเอง
ที่ไปขอฟังนี่เลย ที่ไปขอฟังนี่
ไปได้ปะ
โอ้ยเราดีมาไหนกูย่านคนลงน้ำกูนะ
เอ็นมันเอ็นมันจะไหล
นั่นนั่นแหละ มัน ที่ไปขอ
เห็นเห็นมากครับ
เห็น เห็นสันน้ำลง ว่าพอดี นี่คือเจ้าเป็นไงเป็นเรื่องเรา
เดี๋ยวนะ นายอดจับไว้หน่อย
เออเอาไปเป็นไงเป็นไงบ่ เออมันหนีพอดีอ่ะนะ
ครับตอนนี้ก็ อ๋อ มันมัวเดี๋ยวกล้องมัว ครับตอนนี้ก็โดนปลานะครับเดี๋ยวกำลัง เยอะอยู่โอเค มานายอดเห็นอยู่
ปล่อย
มีไซส์ครับไม่รู้ว่าปลาอะไร ยังไม่เห็นหัว แต่
แบบนี้นะ
มีไซส์ครับ ยังยังไม่โผล่เลยครับ เดี๋ยวต้องต้องเล่นหวานหวานนี่
มันหวานกันแล้วมันหวานจนมันหวานจนแห้งนะ
ให้มันเหนื่อยนะไม่รู้ว่าเราจะเหนื่อยก่อนหรือปลาจะเหนื่อยก่อน
โอ้มันมันมันโดนโคตรเลยมันโดนโคตร
ไปอีกแล้วครับไป ไปอีกแล้วครับ
คือมาก่อนเลยนะ
ไปนายอดต้องต้องเก็บเลยแหละต้องเก็บเลยแหละนายอด
มันก็ได้ เก็บอ่ะมันพอแล้ว
แต่นายอดไปเก็บก่อนก็ได้มันยังปลามันยังไม่เหนื่อยหรอก โอ้ยโดนแล้วนายอดเอาเอารอดนะ นายอด โดนแล้ว นะ โอ้ยพันละ นายอดเก็บเก็บมาเลยเก็บมาเลย
เดี๋ยว นี่คือขออีกตัวหนึ่งคนนี้แหละ เฮ้ย
อุ้ยสวาย
เอาไว้
สวายครับสวาย
เอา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 สามแยงเด็กพาบ่หำ
ฮะ เดี๋ยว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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เอาสามแยงเด็กพารถยัง เออ
ยางมันอยู่มันอยู่อยู่
เอาว่าสามแยงซอยยัง
นายอดนายอดจับจับไอ้กล้องถ่ายให้ผมก่อนเดี๋ยวมันมันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
กล้องไทยเนี่ยมันก็ถ่ายอยู่ดิดิ เอาเห็นอยู่นี่
อ่าเห็นปะ
เออเอา
สวายครับเมื่อกี้เห็นหัวแล้วแต่ว่า ต้องลุ้นครับมันจะมันจะยอมง่ายวะ
เอา เอาว่าเอาสามแยงดึงซอยดีกว่ามั้ง คือที่ซ้ำไปเฮ็ดให้มันขาด
มาเร็ว เนี่ยมันยังอยู่
สามแยงตัวใหญ่เด้หำ
ฮะ
สามแยงตัวใหญ่ดึงใส่รถยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูเบ็ดก่อน ลองดูเบ็ดก่อน
เอา สายมันนะมันสิมาปอตัวพี่อีกเด้เดี๋ยวนี้
เก็บเก็บกันก็ได้นะยอดตัวไหนที่มันนั่นนะเก็บเก็บก่อนเออ ยกกัน เนี่ยมั้งที่ดึงของนายยอดทีแรกอะผมว่าอย่างเงี้ยแหละ
นี่ละ
ที่ดึงขาดมันมีดึงขาดไปครั้งหนึ่งครับแต่ของน้าเขาไม่มี
เออ
safe เนี่ยมันเหนื่อยแล้วนายยอดได้อยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ตัวจริงก็ใหญ่ให้ ยัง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 เอา
ยังยังเดี๋ยวมันยังไม่เหนื่อย
เอามาลามไว้ไหม
ฮะ
เอาลามไว้
ฮะ
ลามไว้ปล่อยมันแลนไปแลนมาอยู่ แต่ว่า มันมามันมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มันจะได้ โอ้ เอาอยู่ทั้งที่ว่ะ โอ้โห มันมา ลวดเอาหัวมัน
ยังเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันขึ้นเอง
จังหวะมันยกหัวอ่า
แล้ว
มันก็บ่ได้ หัวก็ต้องหัว จังหวะมันยกหัวมันลวดไปลวดลวดลวด
มันมันยังไม่เข้าไงนายยอด
หัวมัน
มันยังไม่มาใกล้ถ้ามันมาใกล้มันก็ยกได้
มันจะมีโทษ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันให้มันให้มันเหนื่อยกัน
เชือกยกขึ้นไปทั้งพวกเลยล่ะ เอาหัวตามหัวของมันกับปล่อยเชือก ออกมาอีก
ครับเห็นเห็นกันไหมครับ ยังยังอยู่นะครับ
จังหวะยังนั่นได้ก็ ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย ปล่อยอยู่ตั้งใจมันอยู่ดูเบนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันยังมันยังมันกำลังไอ้นี่โค้งไป
เออมันคือพวก
เดี๋ยว จากที่เพื่อนๆเห็นครับ ก็ โอ้ ยังอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ มาแล้วครับเพื่อนๆเห็นกันไหมครับ ปึ๊บ เดี๋ยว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  ไปไปอีกแล้ว ยังยัง
ตรงนี้ก็พอได้
ตกปลาน้อยเนาะ <laughs> ปกติตกแต่ปลาเล็กครับสวิงจะจะเข้าหัวได้หรือเปล่าไม่รู้
หัวขึ้นมา
นายยอดมามาฝั่งนี้ก็ได้นายยอด
หัวขึ้น
เพราะฝั่งนี้มันจะมีไอ้นี่มี
ว่ายังรอว่ามันเดินบอกมัน
ครับมัน มันมันเริ่ม เริ่มลอยครับ นี่ครับปลาเริ่มเริ่มเริ่มจะลอยครับแต่ ยังไม่เข้าครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บมันมันสู้อีกแล้ว พอดีไม่มีคนถ่ายให้นะครับก็ขออภัยด้วย <laughs> อยากให้เพื่อนๆเห็นแต่ แต่มันก็ สุดวิสัยครับมันยังไม่เห็น เห็นเห็นสวิงเห็นสวิงกับตัวปลาไหม <laughs> ก็ยัง เยอะอยู่นะครับก็ไม่ แรงเขายังเยอะอยู่ มันมันไม่เหมือนไอ้นี่นะนายยอด
ว่ายแต่มันมีมันกินได้แล้ว
มันไม่เหมือนลอกไง
อือ
ไอ้นี่มันต้องมันต้องให้มันให้มันเหนื่อยอ่ะมันถึงจะนั่นอ่ะ
ลอก ลอกมันอัดขึ้นแล้วอัดขึ้น โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังมันยังไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันยังไม่ขึ้น มันยังนี่ไง ถ้ามันโผล่หัวขึ้นมาเมื่อไหร่
เออ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ได้ปะ
แต่ว่าที่นั่นยังมันบ่เข้าวะ
โอ้ยพอๆกับผมไอ้ มัน
เอาเอาไว้
ปลาปลาหัวไม่เข้าแล้วหัวไม่เข้าสวิงครับมันใหญ่กว่า
เอาเอากลับมา
มันใหญ่กว่าสวิงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ ยหัวไปชนกันเลยเขาจะไม่ได้ลงน้ำซะบอก
ลงอุ้มเหรอ
เออ
ถ้ามาคนเดียวลำบากแน่ครับ
โอ้ ทำเขาเอา ทำแบบภาพพวกเขาสวิงอะไร
เนี่ยผมเอที่บอกผมดึงปลาดุกที่เข้าอ่ะมันเข้าแต่หัวแต่ตัวมันไม่เข้าอ่ะ
มันตักออกมันบ่ได้เขาหัวมันจะไม่ หัวมันเอาไว้ เดี๋ยวมัน มันทันมันเข้าไปนี่แล้วหัวมันส้นมันก็หลุดออกอ่ะ แค่ไหน
ได้อยู่เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันเข้าเลย เข้าไม่ได้ก็จับหาง อย่าดึงอย่าดึงเชือกเด้อ
เอาบักสามขอซอยซะละมั้งครับ เพราะว่าติดเกินได้
มีมีมีแต่ขอป่ะ
แต่ขอสามขอใหญ่อยู่ในเป็นนั่นแล้ว บีบขอตึมมันค่อยติดขึ้นได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนายยอดเดี๋ยวดูก่อน
กินแล้วดู
เลิกวะ
เนี่ยจะเกี่ยวกับขอสามขอขอ
ลองลองเล่นนายยอดลอง ฮึบฮึบได้อยู่ได้
โทษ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 เอาโทษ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 
นี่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 มันติดแล้วนะมันติดมันติดปลามันติดอยู่
มันติดหากไม่พอ
บอกปลานะมันไงมันติดหางไงอยู่นะ จับได้ปะจับได้ปะจับได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเหนื่อยแล้ว
บ่ได้ บ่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 ได้กินดอกคำไปยืนดูสามคอบ่ได้ดอก
นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนายยอดนายยอดนายยอด ติดไหม
ลงไปเนี่ย ลงไป ไปกินมา
เดี๋ยวไอ้นายยอดเอาเชือกนี้มาหน่อยมามัดนี้หน่อยเดี๋ยวเร็วเอาเชือกนี้มามัดมามัดนี่ ภาพภาพอีกแล้วมัน เอาเอามามัดเอามามัด
ว่าให้ได้ที่หรอ
เอาเอาเอาไอ้ทำไม
หนัง
เอานี่นี่นี่
อย่าอย่าไปจับมันก็ผิดตกใจ ทวนขึ้นทวนขึ้นพร้อมกันเลยกับมือ นั่นนะ ทวนทวนเอาหลังเอาท้องเอาท้อง โอ้ยอยากจะน้ำพันเบ็ด เดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาบาดนี่โอ้ยเบิ่งในสวีกับไอ้นั่นนะเอา
เดี๋ยว
โอ้
ครับเพื่อนๆครับ
ไอ้เฮ็ดจังได
ก็ดูนะครับสวิง สวิงกับตัวปลานะครับ <laughs> สวิงกับตัวปลาแต่ แต่ดูครับ เดี๋ยวให้ให้ดูตัวปลากัน ตอนนี้ก็ คันเบ็ดก็สังเวยไปเรียบร้อยนะครับ สองท่อน
เออมันนั่นได้อยู่
นะครับได้สองท่อนเรียบร้อยแล้ว
สาวเท้า ตัด
สองท่อนครับ
ตัดเยียงสาวเท้า
ก็ยี่ห้ออะไรเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ <laughs> หักไปสองท่อน แต่ยังดีปลามันเหนื่อยแล้วนะครับก็เลยมันก็เลยขึ้นขึ้นได้ เมื่อกี้ก็ลงไป อย่าบอกว่าลงไปเลยครับ <laughs> ตก จะรีบคว้าเอาท่อนปลายนะครับเพราะว่าท่อนปลายมันหัก ก็เลยรีบคว้าท่อนปลายมัน ก็ ได้แล้วครับ สวายไซส์สัก ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าหรือหกโล อืมน่าจะห้าหรือหกโลโดยประมาณ ครับผมก็ พอดีไม่ได้เปิดกล้องนะครับมันมันเงียบไปครับก็เลยไม่ได้เปิดกล้องให้ให้ดู ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับเปียก เปียกครึ่งท่อนครับตกลงไป <laughs> รีบรีบคว้าท่อนปลายครับท่อนปลาย ท่อนปลายหักครับนี่ครับท่อนปลายหักแล้ว ก็เลยต้องต้องรีบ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 โดดลงไป แต่ยังดีนะครับท่อนปลายหักแต่ว่า อะไรนะเขาเรียกว่า ปลามันเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วครับมันก็เลยไม่ไม่ไม่หนี มันก็เลยไม่ไม่ดีดไกลเราก็เลยฟ้าฟ้าได้ แต่อย่างที่บอกครับสวิงครับ สวิง สวิงกับหัวปลา <laughs> สวิงกับหัวปลานะครับก็ดู สวิงกับหัวปลาดูครับขนาด ขนาดครับ ก็
เข้าได้สิบเซน
เข้า
ห้าเซน
<laughs> เข้าได้หน่อยนึง ก็ดูครับนี่น่าจะเป็นปลาปลาครับเดี๋ยวเขาดูเขาดูก่อนนะครับ เอ่อไม่แน่ใจว่าบึกหรือสวายครับ นี่ครับเอาอยู่นะครับสาย สายที่ผมใช้ก็สายสิบสิบสองปอนด์ <laughs> ผมใช้ส่วนมากก็สิบสองปอนด์ สิบสองสายสายเมนสิบสองครับสายสายหน้า สายหน้าสิบปอนด์ ก็เอาอยู่ครับแต่ว่าต้องต้องต้องหวานหน่อยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมจะดูว่ามันเป็น เขาบอกว่าถ้าถ้ารูปรูปฟันมันมีฟันนะ ถ้ามันมีฟัน คือปลาสวายใช่ไหมครับน่าจะเป็นบิ๊กหวายครับเพราะมีฟันหน่อยๆน่าจะเป็นบิ๊กหวาย แต่มีฟันละเอียดละเอียดครับมีเนี่ยสักๆนิดๆ สักๆนิดๆ ครับมีสักๆนิดๆโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีครับผม ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับบรรยากาศเงียบเหมือนเดิมแต่ แต่ลมจะแรงหน่อยครับเสียงลมก็ขออภัยด้วยแล้วก็มีเสียงเครื่อง ที่เขาปั๊มน้ำขึ้นไปล้างทรายนะครับก็ ก็จะเสียงดังหน่อย เนี่ยครับเพราะปลามันเข้าช้าผมก็เลยปิดกล้องไว้ปิดโทรศัพท์ไว้ พักหนึ่ง แล้วก็มาดูกันต่อครับว่าจะมีตัวเพิ่มมาให้อีกไหม โอเคครับ ครับผมวันนี้ก็ สิ้นสุดการตกปลาของผมเพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่า จะได้ปลาเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ
สองเมตรกว่า นี่ไปจนเกือบสุดปลาย เออนั่นแหละ ไปโดนแรงๆไปอีกนิดนึง มันตื้นแล้วเดี๋ยวไปอีกนิดนึง
ตอนนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ได้ปลา น่าจะสวายหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะครับ ก็ ก็หนักเอาการครับก็น่าจะมันเก้าหรือสิบโลน่าจะถึงป่ะไม่รู้ น่าจะมันเจ็ดแปดโลโดยประมาณ ครับผมก็ฝากกด subscribe กด ติดตามนะครับช่องคนบ้าเย่อ fishing นะครับก็ไปหมายไหนคลองไหนก็เดี๋ยว จะพาไปชมอีกทีนะครับก็ วันนี้ก็คงสิ้นสุดการตกปลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ